ฮัลโหลสวัสดีฮะทุกคน เอ๊ะ งงไงดิ <laughs> วันนี้ไม่ได้เอามาอัดเกมให้ทุกคนดูนะฮะ วันนี้เราคือจะลองมาอัด อ่า สิ่งที่เรียกว่าโปรแกรมในการที่เมียจะใช้เป็นประจำฮะ อันนี้เขาเรียกว่า Cisco Packet Tracer นะฮะ คือโปรแกรมเนี้ยมันไว้จำลอง อ่า ระบบเครือข่าย network ต่างๆนะฮะ มันก็จะมีพวกเราเตอร์ ซึ่งเราเตอร์เนี่ย มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้หาเส้นทางใน อ่า ระบบ network นะฮะ เป็นตัวที่จะทำไปให้ network อื่นๆ อืม ประมาณนั้น แล้วก็มันจะมีแบบพวกสวิตช์ฮะ นี่ตัวนี้ ใช้เป็นตัวที่แบบกระจายสัญญาณไปตาม network ต่างๆ มา ก็คือโปรแกรมเนี้ย เนียใช้เรียนตอนที่เนียเรียนเว้ย แล้วคือแบบมันเป็นโปรแกรมที่ดีมากเลย ไว้จำลองนั่นนี่นู่น คือวันนี้มาอธิบายโปรแกรมก่อนนะ <laughs> ก็คือโปรแกรมเนี้ยมันทำอะไรได้มั่งใช่ไหม จากที่บอกไปมันคือการจำลอง network ก็คือเนี่ย อันนี้เป็นตัวแทนของเราเตอร์ในที่ อ่า ตัวอย่าง topologic ของ network <laughs> โอ้ มาก็ตัด network เต็มๆเลย topologic คืออะไรเหรอฮะ topologic ก็คือ อ่า ตัวที่เป็นรูปแบบของ เดี๋ยวนะ เนี่ยขอเรียงคำพูดก่อนให้แบบเป็นภาษาคน อ่ะ ทำให้ดูเลยก็ได้ชึบ ปึ๊บ โอเค อันนี้มาไว้นี่ อ่า อ่ะ อันเนี้ย อันนี้เขาก็เรียกว่า topologic แล้วฮะ ก็คือมีตัวที่นำทาง ตัวเนี้ยนำทางใช่ไหม แล้วก็มีตัวสวิตช์เป็นตัวกระจายสัญญาณเข้าคอมพิวเตอร์ อืม อันนี้เขาเรียกว่าโทโท topologic แบบง่ายเลย แบบ easy <laughs> เพราะว่าที่เนียเรียนอ่ะมันจะมีแบบ topologic หลายแบบ เดี๋ยวค่อยไปลงลึกกันอีกทีหนึ่ง อันนี้คือมาแนะนำโปรแกรมก่อนเนาะ ก็คือ อ่า การที่ใช้เจ้าเนี่ย เป็นการจำลองการ config ต่างๆนะฮะ พวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย มันคือใช้ง่ายมากเลย เห็นปะอันนี้คือหน้าแบบไป config พวกสวิตช์โอ้ มันเล็กไปมาก เดี๋ยวนี้ขอปรับอะไรก่อนนะฮะ ก็คือแบบว่าจะได้ทุกคนจะได้เห็นง่ายๆ วิว วิว ชิบชิบไม่ใช่อันนี้ <laughs> ก็นั่นแหละฮะ เดี๋ยวไปปรับนอกรอบแล้วกัน เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไป ก็คือไอ้ตัวนี้มันเล็กมากเลย เดี๋ยวนะ มัน มันต้องอันนี้สิ <laughs> อันนี้คือปรับให้ดูสดๆเลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฟอนต์ นี่นี่ฟอนต์เห็นปะโหแม่งโคตรเล็กเลย ปึ๊บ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  มาสักสิบ สักสิบหกก็ยังโอเคนะสิบหก สิบหก Empire โอเค เรียบร้อย <laughs> ฮะ ก็คือเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมมันจะเป็นตัว config แม่งใหญ่จัดเลย อ่ะโอเค โคตรใหญ่ <laughs> มองดาวคานยังรู้เลย ก็คือพวกนี้ฮะมันจะมีแบบว่าในระบบ network อ่ะ มันจะเป็นแบบตัวจำลองใช่ไหมตัวจำลองในการแบบ ที่เรามาใช้ simu ก่อนที่เราจะไปติดตั้งระบบ network จริงๆในองค์กรนะฮะ แต่ว่านี่ อันนี้คือหน้า config ฮะ อ่ะ เรามาอธิบายตรงนี้ก่อนเลย คือพวกสวิตช์อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อุปกรณ์หน้าตามันจะเป็นเหลี่ยมๆ อืม เดี๋ยวเนี่ยไปหารูปมาให้ <laughs> อันนี้แนะนำโปรแกรมนะ ก็คือมันเหลี่ยมๆก็คือมันมีแค่นี้ก็พอแล้ว <coughs> จะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบอ่าขา uplink downlink ฮะ uplink ก็คือตัวที่ <coughs> อัพสัญญาณจาก อินเทอร์เน็ต ภายนอกนะ เข้ามาในวง network เรา แล้วก็ นั่นแหละ เสียบเข้าไอ้ตัวนี้ แล้วก็ไปส่งที่สวิตช์ฮะ อืม อันนี้จะเห็นว่ามันมีพอร์ตเห็นไหมพอร์ตขึ้น ตัวนี้ใช้ จี ศูนย์ ไปแล้ว อันนี้ใช้ เอฟ เอ หนึ่ง ไปแล้ว แล้วแต่คนจัดฮะ มันจะมีเลือกได้ก็คือไอ้ตรงเนี้ย เดี๋ยวหลังเนี่ยต้องไอ้นี่ใหม่ อันนี้คือทดลองฮะ ว่าจะอธิบายได้อันนี้ขนาดไหน ก็คือตรงนี้เป็นอุปกรณ์ network ใช่ไหมมันจะเป็นพวกเราเตอร์เห็นไหมมันจะขึ้นเราเตอร์ อันนี้จะขึ้นเป็นสวิตช์ อันนี้จะขึ้นเป็น hub จะขึ้นเป็นหลาย ๆ อย่าง hub ก็คือจะเป็นทางเดียวครับมันจะไม่เหมือนสวิตช์ก็จะไม่มีการ config อะไรไม่ได้เลย นี่ wireless device เห็นไหมโอ้โหมีมีหลายอย่างให้เลือกเล่น เอาที่เราสะดวกฮะ จะเล่นแบบไหนนี่มี firewall ให้เล่นด้วยนะ แล้วก็มี cloud มาให้ลองด้วย อันนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์ใน network นะฮะ จะมีหลายอย่างให้เล่น แล้วก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ device ในบ้านนะฮะ แบบพวกแล็ปท็อปอะไรพวกนี้ ไอ พี phone ไอ พี phone มีให้ลองเล่นดู อืม โอ้ยคันจมูก เนี่ยฮะ มีแบบหลายอย่างเลยให้ลองเล่นบลูทูธบลูทูธ อ่า จำลองได้เลยว่าเราอยากจะทำแบบไหน นี่มี มีบอร์ดให้เล่นนะฮะ นี่ config บอร์ดได้ ถ้าแบบอยากลองอะไรเงี้ย เห็นไหม เนี่ย มีแบบ config บอร์ด เอาข้อไอ้นั้นมาใส่ได้ เอาโค้ดมาใส่ได้ เนี่ย มีหลายบอร์ดด้วย มันไม่ได้มีแค่อันเดียวเนาะ นี่ มีตัวเตือนบอร์ดไฟมงไฟไหม้ มีจับเสียง มีนั่นนี่นู่น จับความเย็นนี่ มีปรับค่าตัวต้านทานนะ อะไรนั่นนี่นู่น เดี๋ยวเนี่ยค่อยไปศึกษาอีกที เพราะเนี่ยก็สนใจเรื่องพวกนี้แต่บางทีก็จำพวกอุปกรณ์พวกนี้ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ฮะ หลักๆที่เราจะใช้ในการที่จะจำลองเครือข่ายก็มีแค่สามอันนะ กด delete แป๊บ delete delete ไป ถามเพื่อความชัวร์ เพราะบางทีเรา config ไปแล้วมันยังถาม ที่เราใช้หลักๆนะฮะในการที่ทำระบบ network นะฮะ ที่จำลองในของโปรแกรมนี้จะมีอยู่สามอย่างด้วยกันก็คือ นี่ฮะ พวกเราเตอร์ที่บอกไปแล้ว มีรุ่นให้เลือกตามนี้ ตามข้างล่างเลย <laughs> แล้วก็จะเป็นพวกสวิตช์ฮะ เพื่อมา config แบ่ง วี แลน อ่า เดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกัน วี แลน คืออะไร แต่วันนี้มาอย่างที่บอก มาแค่แนะนำพวกอุปกรณ์หลักๆที่เราใช้กันใน Packet Tracer นะฮะ ถ้าแบบเผื่อคนอยากจะลองเล่นก็สมัคร <laughs> Cisco Academy นะฮะ แล้วก็ไปโหลด Packet Tracer มาจะเนี้ยใส่ลิงก์ไว้ข้างล่าง เพราะว่าไอ้พวกนี้สมัครไม่ยากหรอก เนาะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะฮะ คือจะเป็นสายไว้แบบ อันเนี้ยไว้ต่อสายแบบอัตโนมัติ ก็คือลากไปปุ๊บเห็นปะต่อเลย อันนี้ไม่ได้ ไม่มีพอร์ต อ่ะ สมมติเรามี เรามีอะไรอ่ะ เรามีอันนี้มาแล้วกันอีกตัวหนึ่ง ได้ทำไอ้นี่ไง redundant นี่ redundant ก็คือสายคู่ฮะ เผื่อแบบ path ไหน down path ไหน up เนี่ย สมมติมันมาสองขางี้ใช่ไหม เราก็ทำแบบว่าให้ขาเนี่ยวิ่งไม่ได้ ขาหนึ่งวิ่งได้ ก็คืออีกขาหนึ่งร่วงก็จะไอ้นี่ โอ้ยาว <laughs> เล่ายาวฮะ <laughs> ค่อยๆ เดี๋ยวนี้จะค่อยไอ้นี่ไปแล้วกันนะ ค่อยๆอธิบายไปถ้าแบบ อ่า เริ่มเข้าที่เข้าทางแหละ อันนี้คือแบบลองแบบอธิบายคร่าวๆก่อน กับโปรแกรม Cisco Academy เอ้ย Cisco Packet Tracer อืม ก็คือมันจะมีสวิตช์อย่างที่บอกฮะ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวแบบกระจาย อ่า กระจายข้อมูลไปยังตัวคอมพิวเตอร์หรือ device ต่างๆที่เรามีในบ้านฮะ อ่ะ สายนี้ก็เหมือนกัน สายสีฟ้านี่คือสายคอนโซลฮะ ไว้แบบเสียบ config ของพวกนี้ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเคยทำงานใช่ไหมเนี่ยก็จะออกหน้าหน้า site แล้วก็นี่คือ สมมติอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กเนี่ย เนี่ยก็จะเดินเดินแล้วก็ปึ๊บ อ่ะ เจออันนี้ต้อง config เนี่ยก็จะหยิบสายสีฟ้านี่ขึ้นมา เสียบ เข้าไปที่ ยู เอส บี หนึ่ง <laughs> ไม่ได้ครับ ไม่มี ไม่มี เสียบที่นี่ แล้วก็เสียบอันนี้ นี่เห็นปะมันจะมีช่องคอนโซล แล้วก็จิ้มเข้าไป แล้วเราก็จะ config ผ่านเจ้านี้ได้ เข้า run ไม่ใช่ run อันนี้ <laughs> ไม่ได้ไอ้นี่นานนะนี่เข้า terminal แล้วก็ตั้ง อืม ถ้าของจริงก็ประมาณนี้ฮะ อันนี้ยังยังไม่ได้ยัง config ไม่ได้ อาจจะตั้ง baud rate ผิดอะไรเงี้ย flow control ใส่เข้าไป bit stop เป็นหนึ่ง none ได้ none ไป แล้วก็ Data แปดบิต โอเค ยังไม่ขึ้น น่าจะยังเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยค่อยไปศึกษาทีฮะจำไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้นี่นานละ <laughs> อย่างที่บอกช่วงนี้อาจจะหายหายไปฮะ ไปศึกษาพวกนี้แหละ ต้องไปนึกนึกก่อนอะว่าหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วบางทีก็ลืมเหมือนกัน เนี่ย Telnet ก็หนุกนะ Telnet อันเนี้ย กับ H <laughs> ลิ้นพัน ขอโทษฮะ ทุกคน เอ เอช Client โอเค ประมาณนั้น ก็ถ้าคลิปนี้feedback มันยังขัดๆอยู่ก็แนะนำได้นะฮะ คือแบบว่า คอนเทนต์หลักน่ะ มันต้องฝึกๆไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ก็คือคอนเทนต์ไปเล่นเกมเนาะส่วนใหญ่เท่าที่เห็น อืม ก็อย่างที่แนะนำฮะก็คือเป็นประมาณนี้ อืม ก็สวิตช์ก็จะมีเหมือนกันฮะ config เห็นปะมันจะมีแบบให้ดูได้ว่า อ่า physical ของสวิตช์อะเป็นยังไง อันนี้คือสวิตช์จริงๆครับที่ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง <coughs> โดยอีสองพอร์ตเนี้ยจะเป็น uplink กับ downlink อืม อย่างที่อธิบายครับ uplink ก็คือ อ่า ลิงก์ที่แบบไปตัวอื่น แล้วก็ downlink ก็คือเป็นตัวที่ส่งออกไป มันจะมีสองขามาพร้อมกัน อันนี้ก็เหมือนกัน เราเราเป็น uplink ทั้งคู่ <laughs> แล้วก็จะมีแบบไปต่อกับ cloud ขาหนึ่งใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเลยแป๊บหนึ่งนะ แต่ว่ารอบนี้จะไม่มี config นะฮะ แค่แบบวาง topology อ่ะ สมมติอันนี้เป็นเน็ตข้างนอก อันนี้เป็นแบบในองค์กรเรา จะเป็นประมาณนี้ อ่า แล้วคือ e e e เนี่ย แม่งก็จะไปต่ออันนี้ อ่า เชื่อมต่อกัน มีพอร์ต <laughs> อืม เป็นไฟเบอร์ อืม ประมาณนั้นก็คือ อันเนี้ยมันจะมาเชื่อมต่อกันนะ ไม่ได้ โอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้ เรายังไม่นี่แล้วกันนะ cancel ไป <laughs> รู้สึกว่า อ่า เล่นเกมบ่อยนะ ยังกงกงเรื่องการอธิบายแบบเป็นศัพท์คนนะฮะ ก็เดี๋ยวเนี่ยจะพยายามแวบๆมาทำพวก อ่า เป็นภาษาคนแล้วกันว่าจะยังไง ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันฮะวันนี้ <laughs> สรุปวันนี้ทุกคนรู้วิธีการใช้ยังเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้งั้นเอาใหม่นะฮะ อธิบายแต่ต้น อ่า เดี๋ยวเนี่ยขอเคลียร์กระดานก่อนนะ delete ไป delete ไป เพื่ออธิบายง่ายๆ ให้เข้าใจตรงกันนะฮะ อืม <laughs> อย่างที่บอกครับคือแบบทำคอนเทนต์ network แต่ยังไม่เข้าที่เข้าทาง network เลย มาเดี๋ยวเนี่ยจะอธิบายให้ฟังตั้งแต่เริ่มนะ ช้าๆนะครับ คือเนี่ยติดพูดแบบเงี้ย <coughs> คือทุกคนไม่เคยเป็นใช่ไหมแบบว่า ในหัวเราเข้าใจเว้ยแต่ว่าพยายามจะอธิบายให้คนข้างนอกเข้าใจอ่ะ มันยาก <laughs> แล้วซึ่งนั่นแหละคือปัญหาของเนียเนียพยายามจะฝึกอยู่ เนี่ยคือเนียเป็นพวกพูดเร็วไง โอ้ยลมตี ก็อย่างที่บอกนะฮะ ก็คืออธิบายแต่ต้นนะ Packet Tracer เป็นอ่าโปรแกรมที่ใช้จำลองระบบ Network นะฮะ เพื่อแบบการออกแบบพวกระบบ Network ในองค์กรหรือว่าแบบในบ้าน อ่า สมมุติถ้าเราอยากทำเราทำได้ มันก็จะเป็นแบบแนว Topologic นะฮะ หรือเป็น logic ในการออกแบบนั่นเอง ก็คือมันจะมีตัวเราเตอร์ ซึ่งเป็นตัวที่ อ่า ในระบบ Network นะ มันเป็นตัวที่หาเส้นทางในระบบ Network ฮะ อย่างเช่น ทำตัวอย่างให้ดูเลยแล้วกันนะ อธิบายง่ายๆ ปึ๊บ ปึ๊บ แอบโอเค อย่างนี้ เราก็จะเชื่อมต่อพวกเขาแล้วกัน อันนี้ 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 อ่าฮะ โอเค แล้วก็นี่เข้าบ้านแล้วกัน นั่นเดี๋ยวจะชี้เป็นอุปกรณ์นะฮะว่าอันไหนทำอะไร อันนี้คืออะไร ตามที่อาเนี่ยได้ศึกษามาตอนที่นี่เรียนมานะโอเคปิดไปก่อน <laughs> ก็ถ้าโกงโกงประการใดขออภัยมาที่นี้นะฮะ ยังแบบว่าไม่ได้หัดพูด อ่า เรื่องพวกนี้จะจริงจังแบบว่าให้เป็นภาษาคนเข้าใจง่ายนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คืออธิบายเป็นศัพท์ช่าง เพราะว่าคุยกับช่างบ่อย ก็คือแบบตรงนี้ config ตรงนั้นนะพี่ เออ port เนี้ยไม่ไม่ไม่ up อ่ะ มัน down อ่ะ มัน down อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ให้มันไอ้นี่หน่อย แยกย่อยมันหน่อยปึ๊บปึ๊บ โอเค ให้มันแบบดูไอ้นี่หน่อย โอ้ port เต็ม โอเค port เต็ม เดี๋ยวเสียบเพิ่ม port แป๊บ โอเค ไปจิ้มไปตัวนี้ อ่า add module เพิ่ม โอเค เอ้ย ลืม <laughs> โปรแกรมนี้ไม่เหมือนจริงนะฮะ ก็คือเมื่อกี้เขาเตือนว่า เอ้ย เครื่องปิดอยู่เองจะเพิ่ม port ไม่ได้นะ ได้เลย ปิดเครื่องแป๊บ ไอ้เครื่องเปิดอยู่เองจะเพิ่ม port ไม่ได้นะ ปิดไป ใส่เข้าไป โอเค อันนี้คือการเพิ่มนะฮะ เพิ่มให้มันไอ้นี่ขึ้น ชึบ โอเค มันเป็นพอร์ตเดียวกัน อ่ะ เรียบร้อย โอเค ก็โอเคฮะ เพิ่มเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ อันนี้เข้าไป ต่อเข้าไปเห็นไหมอ่า ต่อไปแล้ว อืม อืม คันจมูก <laughs> อืม อ่า โปรแกรมยังเป็นแบบไอ้นี่อยู่เลย ไปโทรศัพท์สาย copper crossover โอเค เข้าใจเลย อืม อ่า เดี๋ยวอธิบายทีละส่วนเลยนะฮะ ซึ่งใน network เนี่ย อุปกรณ์พวกนี้มันจะเป็นตัวที่หาเส้นทางฮะ สมมติว่าคอมเครื่องเนี้ย คอมเครื่องนี้นะ มันอยากจะออกอินเทอร์เน็ต ซึ่งไอตัวเนี้ยออกอินเทอร์เน็ตเว้ย อืม คือตัวอื่นนะแม่งไม่ได้ออก <laughs> เออ ประมาณนั้นฮะ ตัวอื่นอาจจะเป็นตัวนี้อาจจะเป็นแบบ อ่า แผนกการเงิน แผนกการบัญชี อะไรก็ว่ากันไป ก็คือคอมเครื่องนี้ก็จะขอแบบขอร้องไป ปึ๊บ อยากออกอินเทอร์เน็ตปึ๊บ มันก็จะส่งมาที่นี่ แล้วข้อมูลก็จะวิ่งมาที่นี่ มานี่ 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 ซึ่งมันก็จะผ่านตัวนี้ก่อนฮะ ปึ๊บ มันจะวิ่งมาตัวนี้ใช่ไหม มันจะวิ่งมาที่สวิตช์แล้วมันก็จะมาตรงนี้ อืม ซึ่งไอตัวนี้ก็จะจำเส้นทางไว้ว่า ไอตัวเนี้ยไปไหน ตัวนี้มาตรงนี้ อ่า ตัวนี้มา มา มานี่ ก็คือ packet อ่ะ มันจะวิ่งมาตรงนี้ก่อน เพื่อแบบคำนวณเส้นทาง ปึ๊บ อ่า หาเส้นทางเจอ มันก็จะวิ่งมาตัวนี้ แล้วก็คำนวณ โอเค พอแบบเดินเสร็จปุ๊บ มันก็จะมากับตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มันจะมีสามเส้นทางใช่ไหม แต่ว่ามันก็จะหาเส้นทางที่แบบคำนวณก่อนนะ มันก็จะคำนวณในตัวมันแล้วว่า ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ มันก็จะออกตรงนี้แทน อืม นั่นแหละคือหน้าที่เราเตอร์ <coughs> จะพูดได้ง่ายก็คือเราเตอร์เหมือนคนส่งจดหมายฮะ เหมือนไปรษณีย์ อืม ประมาณนั้นก็คือจะเป็นที่ทำการไปรษณีย์ว่าแบบ เฮ้ย จดหมายคุณนะควรจะไปทางนี้นะ ถูกต้องแล้ว อ่า แล้วก็มาสถานที่อื่นนะฮะ อันนี้คือเป็นตัวที่พักถูกไหม พักจดหมายของเรา ตามที่ไปรษณีย์ทำจดหมาย ปึ๊บ พอออกเน็ตได้ ไอ้ตัวนี้ก็จะทำงานเหมือนเดิมฮะ ก็คือจะส่ง packet กลับเข้ามาที่คอมพิวเตอร์ อ่า มันก็จะได้ ซึ่งหน้าที่เราเตอร์มีแค่นี้ฮะ แล้วส่วนในตัวนี้คือสวิตช์ สวิตช์คืออะไร สวิตช์ก็คือแบบเป็นตัวสื่อกลางฮะ แบบว่าสมมติว่าเรามีคอมหลายเครื่องใช่ไหม แต่ว่ามันอยู่ที่เดียวกันหลายเครื่อง ก็คือการแบ่ง เราก็จะเสกคอมมาก่อน เสกคอมเพิ่มขึ้นมา อ่า โอเค ต่อแป๊บ ปึ๊บ อ่า เห็นปะสวิตช์มันคือทำหน้าที่อย่างนี้ฮะ แบ่ง อ่า ข้อมูลออกไป ชึบ โอเค เนี่ยแหละ อันนี้คือ ทั้งวงเนี่ย เขาเรียกว่า topologic ฮะ ใช่ ซึ่งหน้าที่ของเจ้านี่ก็คือทำอย่างเงี้ยฮะ ไว้จำลอง topologic ต่างๆ ในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่าง ไว้จำลองว่า เออ คุณจะเดินสายอันนี้ ไว้แบบ จำลองว่าเดินสายนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยฮะ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ <laughs> เนี่ยขอจัดการแป๊บนึงนะทุกคน แม่คอมหาย <laughs> delete ไป ไม่เป็นไร เพราะว่าลืมไป มันไม่ได้ใช้นานแล้วจะลืมนะขอโทษที กรอบตามก็ได้ โอเค เยี่ยม แหม อันนี้มันก็เกินไปสิ select color นะ ขอ delete อันนี้ก่อนนะฮะ delete อะ โอเค เยี่ยม <laughs> อ่า โอเค ได้ละ ทั้งวงอันเนี้ยเขาเรียกว่า topologic ฮะ topologic ก็คือการออกแบบเครือข่ายในระบบของ network เรานะฮะ ก็คืออันนี้เป็นหนึ่งวง หนึ่งวง network แต่ว่ามันจะมีย่อยไปอีกฮะ อย่างเช่นสวิตช์ตัวเนี้ย มันจะมีย่อยไปอีกว่า เราจะมี วี แลน เข้าไปอีก <laughs> เดี๋ยวมันจะค่อยๆมาทุกคน ไม่ ไม่ต้องกลัว เนี่ยจะไม่อัดทีเดียว อันนี้คือเนี่ยแค่มาแนะนำโปรแกรมที่จะใช้สอนทุกคนฮะ แต่ก็อาจจะพูดแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าเนียชินกับโปรแกรมนี้ไง ก็จะพูดเร็วกว่ามันหน่อย <laughs> อืม ก็อย่างที่บอกครับ โปรแกรมนี้ก็คือไว้จำลองต่างๆ Everything Jingle Bell ที่จะใช้จำลองพวก Network ฮะ ถ้าเราแบบอยากออกแบบหรืออะไรอย่างเงี้ย ได้ฮะ คือแบบมันจะมีแบบไฟ config มันจะมีคำสั่งของมันอยู่เดี๋ยวนี้จะสอนไปทีละอย่างนะฮะ แบบว่าพวกพื้นฐานในการ config switch config router config อ่า คอม พี ซี อะไรพวกนี้ หลายๆอย่างเลย ก็นั่นแหละ หน้าที่ของมันคือการจำลองระบบ network ต่างๆฮะ มันจะมีอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ จี เอ็น เอส สาม แต่ว่ายังไม่พูดถึงมันแล้วกัน เดี๋ยวมันจะงงไป คืออันนี้ง่ายสุดแล้ว <laughs> ที่ใช้ในการ อ่า จำลองระบบ network ฮะ ก็ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะฮะ มันตื่นเต้นไง นอนไม่หลับแล้วก็แบบ เออ ลองอัดที่แบบเราจะต้องลองใช้ดูสิ อะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็จะงงๆหน่อยเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวนี้จะทำใหม่ก็ได้ฮะ สรุปใหม่ให้แบบเข้าใจง่ายกว่านี้ อันนี้คือตัวอย่างฮะ ตัวอย่างการสอนของ <laughs> Nyaru ที่แบบพยายามจะพูดให้เป็นผู้เป็นคนขึ้นนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็ถ้าแบบนั่นแหละพิมพ์ feedback ไว้เนียด้วยเนียอยากจะรู้ไง feedback ว่าเป็นยังไงเนาะ ขอบคุณทุกคนฮะ เจอกันวันวันอื่นนะ ถ้าเนียแบบฟิตๆหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาเวยก็ได้พูดใหม่ <laughs> ก็สวัสดีฮะทุกคน บ๊ายบาย